ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะครูจะมาสอนนะคะในเรื่องของการหาคอรนอแล้วก็หรมนะคะ ก่อนอื่นโจทย์บอกว่าจำนวนเต็มบวก A และ B นะคะครูก็จะเขียน วิธีทำก่อนเนาะ จำนวนเต็มบวก A และ B แสดงว่า A และ B เป็นจำนวนเต็มบวกหรือว่า Z บวกนะคะ ซึ่งโจทย์กำหนดมาอีกว่า อันนี้เนาะ นะคะ เราเอาโจทย์มาเขียนก่อนเนาะ จาก A คูณ B บวก 63 เท่ากับ 20 คูณนะคะ 20 คูณ 20 คูณคอรนอของ AB บวก 12 คูณหรมของ AB นะคะ โจทย์ให้หาจำนวนเต็มบวก A และ B เนาะ ก่อนอื่นเลย เรายังจำความสัมพันธ์ได้หรือเปล่าคะ ความสัมพันธ์ ระหว่างหรม และคอรนอ ความสัมพันธ์นะหรม คูณคอรนอจะเท่ากับอะไรคะ จะเท่ากับผลคูณของจำนวนนั้นนะคะ ซึ่งหรม ของข้อนี้คืออะไรคะ ซึ่งหรมของข้อนี้คืออะไรเอ่ย หรมของข้อนี้ก็คือจะกำหนดว่าเป็น นี้เนาะ A B แล้วถ้าเป็นคอรนอล่ะคอรนอของข้อนี้ก็คือ อันนี้เนาะจะเห็นว่าวงเล็บแตกต่างกันนะคะ เป็นวงเล็บใหญ่กับวงเล็บเล็ก แล้วก็ทีนี้ผลคูณของจำนวนนั้นก็คือ A คูณ B เลยนะคะ เนี่ยเราก็จะได้ความสัมพันธ์มาแล้วนะคะ ว่าความสัมพันธ์จะเป็นแบบนี้ นะคะ ต่อไปครูก็จะ มาเชื่อมโยงเนาะว่าสิ่งทั้งหมดเนี่ยนะคะ จะสามารถเอาไปแก้โจทย์ปัญหาได้ยังไงบ้างนะคะ มาลองดูกันสักครู่นะครูขอเลื่อนพื้นที่หน่อยรู้สึก นะคะ ต่อไป ลบตรงนี้เลยแล้วกัน เนาะโอเค ต่อไปเนาะเรามาเริ่มกันต่อเลย เราได้ความสัมพันธ์อย่างนี้แล้วนะคะครูก็จะทำยังไงเอ่ย ครูก็เห็นว่า มันมี นี้เนาะมันมี 20 กับ 12 ซึ่ง 20 กับ 12หรมคืออะไรคะคือ 4ครูก็ย้าย 4 ออกมาก่อนเนาะจากนั้น 4 คูณอะไรได้ 20 4 คูณ 5 ก็จะเป็น 5ab นี้เนาะ ลองวงเล็บซ้ำกันเนาะ บวก เดี๋ยวครูเขียนผิด นิดนึงนะ บวกอะไรคะ4คูณอะไรได้ 12 4คูณ3แล้วก็คูณ a b นะคะ จากนั้นครูก็ทำยังไงเอ่ย ครูเอา 4 ถอด 4 ออกมาเพื่อที่จะนำ 4 ไป หารฝั่งนี้เนาะ ก็จะเป็น A คูณ B บวก 63 แล้วก็หาร 4 นะคะเท่ากับวงเล็บเดิมเลย 5 คูณด้วย พอเราเอา 4 ไปแล้วเนาะครูก็จะไม่เขียนวงเล็บเราจะได้ไม่งง 5 คูณด้วยอะไรเอ่ยครนของ AB บวกด้วย 3 คูณด้วยหรมของ AB นะคะซึ่งครูก็จะนำ 4 นะคะไปหารวงเล็บแรกก็เป็น A คูณ B หาร 4 บวกกับ 63 หาร 4 ได้ 9 นะคะก็จะเป็น แบบนี้ข้างหลังก็เป็นเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ยังจำกันได้ไหม นะคะว่าการที่ครูจะเอา A คูณ B เนี่ยแล้วก็ไปหาร 4 โจทย์เขากำหนดอะไรมานะคะ บอกว่า AB เป็นจำนวนเต็มบวกดังนั้น A คูณ B ย่อมเป็นจำนวนเต็มบวก ทีนี้จำนวนเต็มบวกอะไรที่หาร 4 ลงตัวแสดงว่าก็ต้องเป็นอะไรคะ ต้องเป็นพหุคูณของ 4 นั่นเองนะคะต้องเป็นพหุคูณของ 4 ซึ่งพหุคูณของ 4 มีอะไรบ้างคะ ก็จะมีตั้งแต่ 4 ใช่ไหมคะ8 16เนาะ3 2ไปเรื่อยๆเลยนะคะจนถึงไปเรื่อยจนถึง 4n นั่นแหละหรือว่าจำนวนที่4นะคะหารลงตัวนั่นเอง ทีนี้ครูลองมาดูเนาะว่าถ้าครูแยกเป็นกรณีนะคะกรณีที่1ครูจะให้ A คูณ B เนี่ยเท่ากับ 4 ก่อน นะคะ A คูณ B จะเท่ากับ 4 นะคะมีโอกาสที่ A และ B จะเป็นอะไรได้บ้างคะ เป็นตั้งแต่1เนาะ1คูณ4เป็นอะไรอีกคะ ครูไม่เขียน วงเล็บแล้วกันเราจะได้ไม่งงเนาะ1คูณ4เป็นอะไรได้อีกคะ1คูณ4นะ2คูณ2 4คูณ1ได้ไหม ได้นะคะโดยครูเอาเป็น1คูณ4ก่อนแล้วกัน1คูณ4นะคะ1คูณ4ก็จะได้4เนาะคูณไปทั้งค่าเลย4บวก4 9เท่ากับ5คูณด้วยหรม ขอโทษค่ะครนของ4กับ1ก็คือ4ใช่ไหมคะหรมของ4กับ1ก็คือ1เนาะอันนี้ก็จะได้10เนาะ20บวก3 10เท่ากับ23ไหมคะไม่เท่ากันเนาะ วิธีต่อไปเนี่ยครูก็จะให้เราลองไปดูเนาะแล้วก็แก้ปัญหาโจทย์ให้ได้ว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการหาคือค่า A กับค่า B เนี่ยเป็นเท่าไหร่แล้วก็มาคุยกันในครั้งหน้านะคะ